สวัสดีครับ มื้อสันวันดี มื้อวัน ที่เราก็ต้องเอาปลามาลัดนะครับ อันนี้ copper Star Tail ครับ ตัวผู้นะครับ ลัดกับตัวเมีย ออกไปทางดำจักหน่อย เนื้อดำจักหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นหางดาว หางดาวแบบงามอยู่ครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวผู้ก็หางดาว วันนี้ก็สิเอาลงรัดนะครับ เอาลงรัดบ่ได้เทียบเลยครับบ่ได้เทียบ ตัวนี้บ่ได้เทียบเลย ลงรัดเลยครับ นี่ใบหูกวางอันเดียวครับ จบ ตอนนี้เห็นกันแล้วครับ เห็นกันแล้วแน่นะครับ วันนี้วันที่หก เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่ามันสิรัดกันบ่ครับ ปล่อยทิ้งไว้จั่งซี้ล่ะครับ ปล่อยอยู่ห้องน้ำ ห้องน้ำ ใบหูกวางใบเดียว จบ อีกประมาณสามมื้อนะครับ วันที่เก้าเฮาสิพามาเบิ่งว่าสิได้ไข่บ่ได้ไข่นะครับ ก็ปล่อยให้มันเบิ่งๆกันไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ส่ำนี้ล่ะ เพาะปลาง่ายๆ เก็บไว้เป็นสตอรี่นะครับ สตอรี่ปลากัด ผมก็สิเก็บไว้ว่าจะเฮ็ดเพจนะครับ เก็บไว้เป็นเหมือนกับว่าเฮาจั่งสิบ่ต้องลืมนะครับนะ ถ้ามันลืมมันยากซั้นเดะ ยากต้องมาหา ต้องมาคิดว่ามันตัวใดกูใส่ตัวใดไปนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ปล่อยให้มันรัดกันไปครับ ตอนนี้มันก็ตื่นน้ำอยู่จักหน่อย ก็เอ้ย ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ วันที่เก้าค่อยมาเบิ่งว่าสิมีบ่ ก็ปล่อยให้มันยองกันไปโลด สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ